นีขนส่งผู้โดยสารเก่าของจังหวัดพิจิตรนะครับ ปัจจุบันดัดแปลงมาเป็นตลาดนัดพระเครื่อง มีทุกวันเสาร์ นี่คือตลาดนัดพระเครื่องเมืองพิจิตรนะครับ อยู่ที่ สถานีขนส่งเก่า
ผมก็ถือว่าในฐานะที่อยู่ที่นี่มานานนะครับ ตลาดพระขนส่งท่ารถเก่า
มีทุกวันอะไรครับ
มีทุกวันเสาร์ครับ อ๋อมันเป็นศูนย์รวมนะครับที่มากันทุกจังหวัดก็จะมากันที่นี่หมดมารวมกันอยู่ที่นี่ทุกวันเสาร์ครับต่างจังหวัดก็มาที่นี่หมดเลย
ที่นี่คนมาขายพระเขาคิดค่าเช่าสถานที่ยังไงฮะ
ค่าแผงก็ตกแผงละยี่สิบบาท
เก้าอี้หนึ่งยี่สิบบาท
เก้าอี้ละยี่สิบบาทครับเป็นพระของพวกชาวบ้านที่เอามาวางแผงนะครับ เอามาวางแผงมากันเองอะไรเงี้ยแล้วก็มีของหลุดของหลุดของหลงอะไรเงี้ย
มากันเอง
ในบรรดาพวกที่เล่นพระก็เลยมาหากันอะไรแบบนี้ครับ
เผื่อได้ของดี
เพื่อได้ของดีครับ
จริงป่ะที่เขาบอกว่าตาดีก็ได้ตาร้ายก็
อ่าอันนี้จริงครับจริงครับจริงครับแล้วแต่แล้วแต่
พระ พระที่นี่เริ่มต้นจากราคาเท่าไหร่มั้งครับพี่
อันนี้ไม่แน่นอนฮะไม่แน่นอน <laughs> ตั้งแต่ยี่สิบบาทขึ้นไปเลยก็มีเป็นพระกอง เป็นพระกองยี่สิบบาทก็มี
พระกองหมายความว่าไง
พระกองแบบนั้นฮะ
มาเป็นกองกอง
อ่ามาเป็นกองแล้วก็แต่เลือกเอาอะไรเงี้ย มันก็มีของหลุดของหลงเหมือนกัน ตาดีได้ตาร้ายเสีย <laughs> เออ
ล็อกนี้ที่เห็นคนเยอะนี่ก็เป็นพระของชาวบ้านนะครับมานั่งขายเอง ตาดีก็ได้ตาร้ายก็เสีย
แกะเก่าครับ ไม้แกะเก่า อ่าเป็นไม้แกะเก่าไม้โบราณอะไรแบบเนี้ย
มีมาจำหน่ายที่นี่เหมือนกัน
ครับมีครับมีครับ นี่ก็เป็นพระทั่วไปฮะ เป็นพระทั่วไป มีพระบูชาพระเครื่องพระอะไรเหรียญกระสาบอะไรมีหมดครับ องค์นี้ก็คือพิมพ์ขี้ตาเป็นพิมพ์ขี้ตาพิมพ์ขี้ตาสามชาย ขี้ตาสามชาย องค์นี้เป็นพิมพ์นิยม นะองค์นี้เป็นพิมพ์นิยมแล้วก็อันนี้จอบใหญ่ครับ อันนี้พิมพ์จอบใหญ่ อ่าแล้วองค์นี้เป็นพิมพ์จอบเล็ก ของหลวงพ่อเงินแล้วก็อันนี้อันนี้คือเต่า พญาเต่าเรือนของหลวงพ่อเงินครับเต่าเต่าเรือน องค์นี้คือเต่าเรือน
พูดง่ายๆวัตถุมงคลห้าชิ้นนี้กำลังได้รับความนิยม
ถูกต้องครับถูกต้อง
ราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
ราคาก็
อยู่ที่คุยกัน
แล้วแต่ตกลงกันทั้งสองฝ่าย อยากมาซื้อหรือมาขายก็มาได้นะครับ ทุกวันเสาร์ ที่ขนส่งพิจิตร หกโมงเช้าถึงเที่ยงหรือต้องการอยากดูข้อมูลก็โทรมาหาผมได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หก สาม ห้า เก้า เจ็ด สี่ หก ครับ